อยากรู้ว่าทำไมในเวลาไม่กี่ปีทำไมถึงซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้คะพี่ทำธุรกิจอะไร
พี่ก็ทำธุรกิจการศึกษาไงอย่างที่น้องรู้พี่ก็มีสอนแอร์จากตอนแรกแล้วก็
แต่มันเร็วไปไหมอันนี้กี่ล้านบ้านกี่ล้าน
ก็ไม่เท่าไหร่ประมาณเกือบยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านแล่มแปลเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะประมาณ
ไปเป็นเงินไทยมาสองร้อยล้าน
สองร้อยล้านเอาดๆจากการทำธุรกิจหรือว่ามีผู้มีเสี่ยเลี้ยง
ได้บ้านสองร้อยีล้าน เสียเลี้ยงเลยเหรอว่าไม่มีเสียที่ไหนจะให้ขนาดนี้
ซื้อสดซื้อสด
เอาแน่นอนอย่างพี่ระดับนี้แล้วก็ต้องซื้อสดสิใช
ได้ข่าวว่าพี่คิมเคยเป็นแอร์มาก่อนแล้วก็ออกออกช่วงโควิดด้วยใช่ไหมแล้วทำไมถึงอยู่ๆมาทำธุรกิจที่ดูไบ
่ เพราะว่าตอนนั้นแบบเออพี่อยากทำคือตอนแรกกับพี่ก็พี่ก็มีโรงเรียนใช่ไหมพี่ก็แบบรู้สึกว่าเออโรงเรียนเงินมันน้อยอ่ะกินไม่พอฉันก็เลยย้ายไปอยู่ดูไบ เปิดบริษัทที่ดูไบเพราะว่าพี่อยากเปิดบริษัททัวร์คือตอนพี่กับพี่มีบริษัททัวร์มีบริษัทเรือยอชท์ที่ดูไบแล้วตอนนี้ฉันก็ทำหลายอย่างมากแต่จะบอกว่าธุรกิจสุดท้ายคืออะไรบอกเลยว่าแซ่บเวอร์
อือฮึ
แล้วไม่ทราบว่าตอนนี้พี่ครีมนี่มีสถานะทางหัวใจเป็นยังไงคะตอนนี้
ใช่โสดหรือว่ามีคนคุยหรือมีแฟน
โอ้ทำงานเยอะขนาดนี้ก็บอกเลยว่าโสดมีคนคุยบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นชาติไหนคะที่คุย
บ้างสิ
อรบ
อรบ
แบบ
ย่อมาจาก
อะไรนะ
ออริ original เลยไหมคะ
Ori- original จากไหนจากตี้ใช่ปะฮาบิบี้
ฮาบิบี้เลยนะคะ อ๋อโอเค
ฮาบิบี come to Dubai
อืม
อ้าวแล้วแล้วการที่เราประสบความสำเร็จเร็วขนาดเนี้ยค่ะมีคนหนุนหลังอยู่หรือเปล่าคะ
นี่นี่ไปอ่านกระทู้มาเนี่ยใครก็ส่วนใหญ่ที่เข้าถึง access ใหญ่ๆได้ที่นี่ก็คือหนึ่งพี่คีมี partner เป็นคนเอมิราตีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ขอพูดแล้วกันว่าคือใคร มันจะงงว่าเออทำไมทำไมถึงเข้าถึงแบบแหล่งที่เป็นต้นแม้กระทั่งแบบการทำวีซ่าการเปิดบริษัท คือพี่มีเอาใช้คำว่าเป็น business partner แล้วกันที่เป็นเอมิราตีแล้วก็มี partner ที่เป็นคนซาอุดิเหมือนกันถามว่าใหญ่โตไหมก็ ระดับหนึ่งแต่โอเคทุกคนธุรกิจสุดท้ายที่พี่คิมทำนะคะใช่ค่ะธุรกิจลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะพี่คิมเป็นเจ้าของเองพี่คิมเป็นคนไทยคนแรกที่เปิดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ในดูไบนะคะอันนี้กล้าพูดเพราะว่าเช็คมาหมดแล้วเราอ่ะมี partner ก็มี connection ที่ระดับอสังหาก็คือคือเหมือนคุณลูกค้าอยากได้โครงการไหนหมู่บ้านไหนที่คนอื่นเขาไม่ถึงอ่ะเราได้ exclusive deal เข้าถึงทุกอันบ้านหลังเนี้ยมูลค่าเกือบยี่สิบเออสองร้อยล้านบาทใช่ไหมแต่ถ้าระดับเนี้ยขนาดนี้ที่ไทยอ่ะสี่ร้อยล้านขึ้นแต่ที่เนี่ยราคาถูกกว่าและที่สำคัญนะคะซื้อบ้านที่นี่ลงทุนอสังหาได้ Golden Visa เรามี Benefit Exclusive ให้มากกว่านั้นก็คือเราสามารถทำ Golden Visa ให้ได้หมด สอง เรามีบริการฟรีตั๋วเครื่องบินไปกลับถ้าซื้ออสังหากับครีมนะคะ สาม เรามีบริการในส่วนของ เอฟ ดับเบิลยู ซี Lifestyle ก็คือมียอชต์ ยอชต์เป็นของเราเองเช่าได้ราคาถูกแล้วไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักอะไรเงี้ยเราก็จะมี benefit ในการแบบส่วนลดให้เจอกันที่ดูไบค่ะสนใจติดต่อมาปรึกษาฟรีค่ะ